สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊อแอลกินเล่นวันนี้เอาพามาที่ไหนนะคะเอาพามาทำบุญที่วัดนะคะ วัดบ้านอ้อใต้นะคะ เป็น อ่าเป็นการตักบาตรพระใหม่นะพระใหม่มาบิณฑบาตนะคะ พระที่บวชเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ อ๋อไม่ใช่ดิวันที่สองวันที่หนึ่งบวชที่รัชดาวันที่สองบวชที่วัดศพกรนะคะ เป็นการบวช บวชเพื่อ วันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพนะคะ สมเด็จพระเทพกรมสมเด็จพระเทพนะคะงี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะขอบคุณค่ะ นะคะ บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ พระใหม่มาแล้ว พระใหม่มาแล้ว พระมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ได้ทำบุญตักบาตรช่วงเวลาหกโมงนะคะ ก็ หมู่บ้านอ้อนะคะ มารวมตัวกันที่นี่นะคะใครอยากทำบุญตักบาตรเดี๋ยวเสร็จจากการทำบุญตักบาตรแล้วเราก็จะ ทำ ทำความสะอาดวัด ทำความสะอาดวัดไม่มองกล้องมึงเลยว่าเขินหรือเปล่าวะ <laughs> แต่ทุ่มมดอุหลันมีอย่างมะ <laughs> นะคะบรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็น นะวัดบ้านเราก็ร่วมกันทำบุญตักบาตร เนาะ ถ่ายรูปกันอยู่ คนงาม คนงาม นะ เดี๋ยวก็ได้ทำบุญตักบาตรแล้วเนาะพระมาแล้ว ไทยบ้างเมืองบ้างผสมกัน
หกโมงครึ่งใกล้จะมาแล้วพระ
พระมาแล้ว
เออทำบุญจิ๊บจิ๊บ
แน่แล้ว เราหุ่นจิ๊บจิ๊บ เนาะ พี่น้องไผ่ก็พอเอาเนอ ทุกคนอยู่สบายดีและสงกรานต์ไผ่ได้ปีกบ้านก็อนุโมทนาบุญด้วยกันเนอะเจ้าเนาะ ลุงวี่แห่เนาะอ๋อหม้อไม่หม้อ หลัง นะ ละอ่อน บ้านเฮาละอ่อนเดี๋ยวมันเข็มเนาะ เข็มหันลูกไผ่ก็ขึ้นไข่กันกั้นมัน นะ พระมาเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศตอนที่อ่าเราใส่บาตรกันเนาะ พระรัตก็มา
สอบเข้าเนี่ย
อื้อหือ ฝ่าบาทความเลย
มีไผยิบออกแน่
ไอ้ไอ้ยิบอันยิบนี่เหรอยิบนี่ออกเหรอเออมันล่น
จ้อย เอากระซับมาใจนี่คือเหมือนกัน
เออนี่ฮะ คนก็สุนหมาก็ซ่าน
เอาไว้ให้ตัวเจ้าบ้านเฮาเด้อเด้อ
นี่ไงตั้งหลังเนี่ยตั้งหลังเนี่ยอืม ตั้งหลังมีใครไปจ่อยอันเน้นเลย เน้นหูพระหู ภาพรวมก็ เป็นไปตามนี้นะคะ